ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกินยูแบบง่ายๆสไตล์เบิร์ด YB นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเป็นไฟโซลาร์เซลล์อีกเช่นเคยนะครับผมแต่วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวเป็นพวกสปอตไลท์เป็นอะไรนะครับแต่วันนี้ผมจะมารีวิวเป็นโคมถนนโซลาร์เซลล์นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นโคมถนนนะครับผม เหมาะสำหรับติดตั้งบนทางเดินนะครับเหมาะสำหรับติดตั้งบนทางเดินนะครับ โคมถนนที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมเป็นโคมถนนของ นี่เลยครับผม ECO นะครับขนาด500 วัตต์นะครับ ขนาด500 วัตต์ ขนาด500 วัตต์นะครับ แล้วก็ นี่ครับผมมาตรฐาน IP66 นะครับมาตรฐาน IP66 นั่นก็คือกันน้ำนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูตัวโคมกันเลยครับผมมาเลยมาเลย เห็นไหมครับตัวโคมใหญ่มาก500 วัตต์โอ้โห นี่เลยนะครับผมตัวโคมนะครับ ตัวโคมนะครับตัวนี้นะครับตัวโคมไฟนะครับเขาจะมีทั้ง8ช่องไฟด้วยกัน8ช่องด้วยกันนะครับ8ช่องนะครับผมจำนวนเม็ด LED นะครับจำนวนเม็ด LED อยู่ที่300 SMD LED นะครับผมถือว่าสว่างมากนะครับ ตัวนี้500 วัตต์นะครับผมนะครับเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับรุ่นนี้เปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับผม นะครับ ส่วนตัวโครงสร้างนะครับผมจะเป็นวัสดุ ABS อย่างดีนะครับ ABS อย่างนี้ก็คือหมายถึง กันน้ำทนต่อสภาพแดดทนต่อสภาพฝนนะครับผมอายุการใช้งานนะครับ 4-5 ปีนะครับผม นะครับ ส่วนตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมข้างหลังของเขานะครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้เลยนะครับก็คือแผงเขาก็จะติดมากับพร้อมกับตัวโคมเลยนะครับผมก็คือ ไม่ใช่แผงแยกนะก็คือมีตัวแผงติดให้แบบนี้เลยนะครับส่วนตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีกระจกนิรภัยนะครับกระจกนิรภัย กระจกอย่างดีนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผม นะครับของแท้ต้อง ECO นะครับผมนะครับสินค้าเขารับประกันให้1ปีนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับผมติดตั้งง่ายนะครับผม ติดตั้งง่ายแล้วก็ทำได้ด้วยตนเองนะครับผม นะครับสว่างนานนะครับตัวนี้สว่างนาน 8-12 ชั่วโมงนะครับนั่นก็หมายถึงว่า1คืนพอดีเต็มๆนะครับผมก็ 8-12 ชั่วโมงนี่ก็สว่างทั้งคืนนะเอาง่ายๆว่าสว่างทั้งคืนนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100% นะครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100% หมายถึงว่าก็คือตัวของเขานะครับผมจะรับพลังงานแสงอาทิตย์ 100% นะครับโดยที่ว่าไม่มีการชาร์จไฟบ้านใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือเขาจะรับ พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวนั่นเองนะครับผมหมายถึงว่าเขารับแต่แสงแดดอย่างเดียวนั่นเองนะครับผม นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ถือว่าติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งง่ายสะดวกสบายนะครับผมนะครับอุปกรณ์ครบชุดนะครับพร้อมติดตั้งนะครับผมติดตั้งสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ติดตั้งสะดวกสบายมากนะครับ ตัวนี้ ความกว้างของเขาอยู่ที่ ตลับเมตรอยู่ไหนนะมาขอตลับเมตรนะ ตลับเมตร เอามาให้หน่อย นะครับผมความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่25เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ความยาว ตอนนี้เฉพาะตัวโคมไฟนะครับความยาวอยู่ที่60ความยาวอยู่ที่70เซนติเมตรนะครับผม ก็มีขนาดใหญ่นะครับก็ขนาดใหญ่มากนะ กว้างอยู่ที่25เซนติเมตรแล้วก็ยาวอยู่ที่70เซนติเมตรนะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากนะครับผมเห็นไหมฮะเฉพาะลำตัวของผมนะครับนี่ครับผม นะครับผมสินค้าตัวนี้นะครับของ ECO นะครับผมเขารับประกันให้1ปี นะครับผมนะครับตัวนี้ขนาด300วัตต์นะครับผมนะครับผมวันนี้นะครับที่มาจัดโปรที่ผมมารีวิววันนี้เขาจัดโปรพิเศษให้นะครับผมจากเดิมนะครับเขาขายอยู่ที่ 2,590 บาทนะครับวันนี้ลดราคาเหลือเพียง 1,990 บาทนะครับผมสินค้าเขารับประกันให้1ปีนะครับของแท้ต้อง ECO นะครับผม นะครับฝากกันด้วยนะครับสนใจสั่งซื้อนะครับ 0640201113 นะครับผม นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆจะสั่งซื้อนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะมี แอดมินนะครับเข้าไปเอาที่อยู่แล้วก็จัดส่งฟรีให้เก็บเงินปลายทางนะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น500วัตต์นะครับผมรุ่น500วัตต์นะครับ เป็นรุ่นที่มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ในตัวนะครับผมติดตั้งง่ายนะครับไม่ต้องเดินสายไฟนะครับผม นะครับใช้งานได้นาน 8-12 ชั่วโมงนะครับแบตอึดทนทานคุณภาพดีด้วยนะครับผมหลอด SMD LED นะครับผม นะครับอายุการใช้งานของตัวโคมไฟนะครับอยู่ที่ 50,000 ชั่วโมงนะครับผม 50,000 ชั่วโมงนี่ก็ นานนะสำหรับผมถือว่านานมากประมาณ 4-5 ปีอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมประหยัดค่าไฟนะครับผม ประหยัดค่าไฟด้วยนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับกันฝุ่นกันน้ำทนแดดทนฝนนะครับมีระบบระบายความร้อนด้วยนะเห็นไหมครับ ตัวโคมของเขามีระบบระบายความร้อนให้ด้วยนะครับผมนะครับกลางคืนนะครับก็จะติดเองอัตโนมัตินะครับผมส่วนกลางวันนะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็จะเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยหรือว่าแสงแดดของเราเนี่ย เขาจะเก็บไว้นะครับผมเขาจะเก็บไว้แล้วก็กลางคืนไฟมันก็จะติดเองอัตโนมัตินะครับผมนะครับ อัตราการชาร์จไฟเต็มที่นี่อยู่ที่ชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์อยู่ที่ 4-5 ชั่วโมงนะครับถ้าวันไหนแดดดีๆก็ 4-5 ชั่วโมง ไฟก็จะเต็มนะครับผม ถ้าวันไหนแดดไม่ค่อยดีก็อยู่ที่ 8-10 ชั่วโมงนะครับ เปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับผมคือเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมาเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเขาจะเปิดปิดเองอัตโนมัติเลยนะครับผม นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ก็โอเคครับผมก็เอาวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะครับ มาแค่นี้เอารีวิวแค่นี้พอนะครับ รีวิวแค่นี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะสนใจนะครับกับการรีวิวในครั้งนี้นะครับผมก็สนใจสั่งซื้อก็ แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสั่งซื้อได้ที่ 0640201113 นะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสินค้ารับประกันให้1ปีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมของแท้นะครับอย่าลืมนะครับของแท้ต้อง ECO นะครับ ECO เท่านั้นนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมนะครับเป็นโคมเป็นโซล่าเซลล์นะครับโซล่าเซลล์ 100% นะครับผมใช้พลังงานแสงอาทิตย์ 100% นั่นเองนะครับผมนะครับ ECO นะครับฝากไว้ในใจคุณด้วย นะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย